ลูกรักคนใหม่เก็บภาพบรรยากาศปีแรกโบว์ เมลดาทำบุญวันเกิดช่อง3ต้องยอมรับว่าขึ้นแท่นเป็นนางเอกลูกรักคนใหม่ของช่อง3ไปแล้วสำหรับนางเอกสาวสวยครบเครื่องอย่างโบว์ เมลดาที่จรดปากกาเซ็นสัญญากับวิก3พระราม4ได้ไม่นานโดยสาวโบประเดิมผลงานละครเรื่องแรกกับบ้านหลังใหม่ด้วยละครอีสานอารมณ์ดีอย่างมนต์รักหนองผักกะแยงประกบคู่กับพระเอกเบอร์หนึ่งของช่อง3อย่างพระเอกหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะแถมยังเป็นละครของผู้จัดคนเก่งอย่างแถมยังเป็นละครของผู้จัดคนเก่งคุณแดงธัญญาอีกด้วยล่าสุดวันที่ 26 มีนาคม 2564 ทางช่อง 3 จัดพิธีทำบุญครบรอบ 51 ปีช่อง 3 ที่ตึกมลีนนท์มีผู้บริหารเจ้าหน้าที่ผู้จัดดารานักแสดงทั้งคนเบื้องหน้าและเบื้องหลังพร้อมใจกันมาทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลกันพร้อมหน้าพร้อมตางานนี้สาวโบก็ไม่พลาดที่จะมาทำบุญด้วยเรียกว่าเป็นครั้งแรกของเธอที่ทำบุญร่วมกับช่อง3หลังจากย้ายมาอยู่ที่นี่